ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมได้นำสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพของผู้สูงอายุมาพูดคุยกันนะครับในคลิปนี้เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับวัคซีนสำหรับผู้สูงอายุนะครับที่ผู้สูงอายุควรจะฉีดซึ่งมีอยู่ด้วยกันห้าชนิดนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่ามีวัคซีนประเภทใดบ้างที่ผู้สูงอายุเนี่ยควรจะฉีดนะครับตัวแรกนะครับก็คือวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะครับโรคไข้หวัดใหญ่เนี่ยอาจจะทำให้เกิดหลอดลมอักเสบและปอดอักเสบนะครับและถ้าหากมีอาการรุนแรงเนี่ยก็อาจจะเสียชีวิตได้เพราะฉะนั้นผู้สูงอายุควรจะฉีดวัคซีน ป้องกันไข้หวัดใหญ่เนี่ยหนึ่งเข็มในทุกๆปีนะครับต่อมาวัคซีนโรคติดเชื้อนิวโมคอคคัสนะครับซึ่งเชื้อนี้เนี่ยก็จะทำให้เกิดปอดอักเสบอาจติดเชื้อในกระแสเลือดและเยื่อหุ้มสมองอักเสบหากรุนแรงเนี่ยอาจจะเสียชีวิตได้นะครับการฉีดวัคซีนนะครับเขาก็จะฉีดเป็นวัคซีนสิบสามสายพันธุ์ในหนึ่งเข็มตามด้วยยี่สิบสามสายพันธุ์หนึ่งเข็มห่างกันหนึ่งปีนะครับต่อมาวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับวัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับถ้าผู้สูงอายุได้รับเชื้อโควิดก็จะทำให้เกิดอาการปอดอักเสบหากอาการรุนแรงก็อาจจะเสียชีวิตได้นะครับการฉีดวัคซีนเนี่ยอาจจะฉีด หนึ่งถึงสอง เข็มตรงนี้ขึ้นอยู่กับชนิดของวัคซีนนะครับต่อมาวัคซีนโรคงูสวัดนะครับก็จะมีลักษณะอาการ สำหรับโรคงูสวัดนะครับเกิดตุ่มน้ำใสตามแนวเส้นประสาทอาจปวดแสบปวดร้อนตามผิวหนังนะครับการฉีดวัคซีนเนี่ยฉีดวัคซีนหนึ่งเข็มเพียงครั้งเดียวนะครับสำหรับโรคงูสวัดต่อมานะครับวัคซีนสำหรับโรคคอตีบบัดทะยักไอกรนนะครับตรงนี้เนี่ย จะมีลักษณะอาการสำหรับโรคคอตีบเนี่ยนะครับก็จะทำให้หายใจลำบากหากรุนแรงอาจจะเสียชีวิตได้นะครับโรคบาดทะยักเนี่ยทำให้กล้ามเนื้อแข็งเกร็งหายใจลำบากอาจจะเสียชีวิตได้ส่วนโรคไอกรนก็จะทำให้ไอต่อเนื่องรุนแรงนะครับ การฉีดวัคซีนเนี่ยเขาก็จะฉีดวัคซีนป้องกันโรคคอตีบ บาดทะยักไอกรนหนึ่งเข็มและวัคซีนป้องกันโรคคอตีบ บาดทะยักทุกๆสิบปีนะครับ และนี่ก็คือวัคซีนห้าชนิดนะครับสำหรับผู้สูงอายุที่แนะนำให้ผู้สูงอายุทุกคนนะครับควรจะได้รับการฉีดวัคซีนเหล่านี้นะครับสำหรับสาระความรู้ตรงนี้นะครับเผยแพร่โดยโรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ